สองพี่น้องค่ายแดง RX เก้าศูนย์ศูนย์ XT วันนี้มาเจอกับ
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวธรรมดา
จะเป็นยังไง วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเข้าสู่ในช่วงเหมือนเดิมนะครับเป่าเล่าเรื่องจุกรับฟังนะครับ
เหมือนเดิมครับ ใช่
<laughs> คือข้อคิดดีๆ
ใช่
อะไรดีๆก็คือหาไม่ได้เลยเนาะ
รับฟังฟรี
รับฟังฟรี
รับฟังใกล้ๆ
คือนั่งเป็นเพื่อน
แบบ วี ไอ พี
ไม่ให้เหงาปกติเดี๋ยวผมจะพูดอยู่คนเดียว
ใช่ครับ คนเดียว
ดังนั้นไม่ต้องโฟกัสเรื่องความรู้จากจุกนะครับเพราะไม่มีตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาคุยกันคุณจุกครับในส่วนของการ์ดจอปกติแล้วเนี่ย เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาจะออกการ์ดจอมาหลายรุ่น ห้าพัน ซีรีส์ หกพัน ซีรีส์ หกพัน ซีรีส์ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีขายอยู่นะเอาเท้าเท้าความก่อนนะ
มีอยู่
เช่น RX หกพันหกร้อย ที่เป็นว่าเป็นตัวบั๊กที่ Full เอช ดี เป็นต้น คือบางคนเนี่ยเขาเล่นเกมเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยคุณจุก
ครับ
เขาก็พอใจที่ Full เอช ดี นะ
ใช่ Full เอช ดี ก็พอเพียงแล้วสำหรับคนเล่นเกมไม่ซีเรียสเรื่องภาพสวยเรื่องภาพ
อือฮึ
โฟร์ เค ทู เค
คือบางทีมันเกี่ยวกับที่งบประมาณด้วย
ใช่
งบเรามีจำกัดไง
งบเราได้แค่ไหนก็ไปได้แค่นั้น
ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยก็พบว่า Full เอช ดี กับ ทู เค แล้วก็ โฟร์ เค เนี่ยยังเป็น
ที่นิยม
ที่นิยมสูงสุด
อ่าใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะว่า ทู เค โฟร์ เค ภาพไม่สวยนะ แต่ Full เอช ดี มันคุ้มสุด
คุ้มสุด
ภาพมันไม่ได้ชัดมาก
ใช่ครับ
คือใน หกพัน ซีรีส์เนี่ยก็จะเป็น หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที กับ หกพันหกร้อย เนาะที่เหลืออย่างนั้นก็จะหมดไปแล้วนะครับ
หมดไปแล้วหกพันซีรีส์
ไม่มีขายแล้วเขาเรียกเขาเรียก อี โอ แอล End of Life
จบไปแล้วในชีวิต
อี โอ แอล
ใช่ครับ
เขาเรียกเขาจะเรียกว่า อี โอ แอล คือเลิกผลิต แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เดินทางกันมาถึง
ครับ
เจ็ดพัน ซีรีส์จริงๆแล้วผมจะบอกว่าความลับของ เจ็ดพัน ซีรีส์การที่เปลี่ยนจาก อาร์ ดี เอ สาม กลายเป็น อาร์ ดี เอ สอง จาก สอง กลายเป็น สาม เนี่ย เอาตรงๆแล้วมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคือมันยังเหมือนกับว่าไม่ใช่
เหมือน
อาร์ ดี เอ สาม แท้ๆนึกภาพออกป่ะคือมันยังคล้ายๆเดิมอยู่อะแต่ว่ามันมีความแรงขึ้นมานิดนึงเหมือน
ครับอ่าเรา ใช่ครับ
refresh นั่นแหละ
อ่า refresh
refresh refresh ที่จะปรับใหม่นิดๆหน่อยๆ
ครับผม อ่าใช่ครับ
ก็กลายเป็นรุ่นใหม่ออกมา ซึ่ง หกพันเจ็ด เอ็กซ์ ที ก็ยังสูสีกับ เจ็ดพันเจ็ด เอ็กซ์ ที เจ็ดพัน เอ็กซ์ ที อะไรคือมันไม่ได้ก้าวกระโดดอะไรประมาณนั้นนึกภาพออกป่ะแต่หายไปพักหนึ่ง
อืม อ่าใช่ครับ
เอ เอ็ม ดี ปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่าง เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที เจ็ดพันแปด เอ็กซ์ ที เจ็ดพันเจ็ดเอ็กซ์
อืม
ที พวกนี้ก็ไม่ได้มีจำหน่ายแล้วในปัจจุบันนะครับ
ครับ
ก็คงจะเหลือแค่ เจ็ดพันหกร้อย เท่านั้น ที่เหลือก็จะเขาก็จะ
ขั้นต่ำ
อี โอ แอล ไปหมดแล้วเลิกผลิตไปหมดแล้วนั่นเอง
อืมอ่าเข้าใจครับ
เพราะว่า ถามว่า เอ เอ็ม ดี ก็ไม่เคยแย่งส่วนแบ่งการตลาดได้เลย แต่ว่าพอในวันที่ เก้าพัน ซีรีส์มาถึง
อืม
เป็นครั้งแรกที่เว็บต่างประเทศหลายๆที่ที่หลังจากการวางขายของ เก้าพัน ซีรีส์ไม่ว่าเป็น Micro Center หรือว่า Amazon ต่างๆนะก็เป็นครั้งแรกที่การ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี สามารถมียอดขายแซง NVIDIA ได้ ก็คืออีกสองรุ่นนี้ที่ออกมา
อู้ ก็คือซีรีส์เก้าพัน
เก้าพันซีรีส์
ครับผม
เก้าพันซีรีส์ออกมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงลึกเข้าไปถึงสถาปัตยกรรม
ครับผม
คือใหม่หมด
ใช่ครับ
มันมีการปรับปรุงในส่วนของ Ray Tracing นะ
โอ้
มี เอฟ อาร์ สี่ นะ แล้วก็พลังดิบแรงขึ้น
แรงขึ้น
ขณะเดียวกันค่ายเขียวมันก็ไม่แรงขึ้นจากเดิมเยอะ
ครับ
ห้าสิบ ซีรีส์ก็ไม่ได้ต่างจาก สี่สิบ ซีรีส์เยอะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อ่าใช่ครับ เอ ไอ
อ่า
เอ ไอ ที่เพิ่มมา
Multi Frame Gen
ใช่
อ่า ก็คือเขาเป็น เอ ไอ มากขึ้นแต่ว่า
ใช่ครับผม
เอ เอ็ม ดี รอบนี้เน้นพลังดิบ
พลังดิบแรงขึ้น
คือพลังดิบมันจะแรงขึ้น
อ่ะครับผม
คือเอ เอ็ม ดี เหมือนเป็นขวัญใจพลังดิบ เอ้ยพลังดิบแม่งแรงจริง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า เอ เอ็ม ดี รอบนี้ทำมาดีจริง จนทำให้เป็นครั้งแรกที่เราขายการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ได้เยอะขนาดนี้ ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยใน roadmap ของ เอ เอ็ม ดี จะมีกี่รุ่นไม่รู้นะ
ครับ
แต่ตอนนี้เรามี สอง รุ่น ก็คือ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติกับ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที
อืมสองสองตัวนี้เลย
นะครับสองตัวนี้เลย ซึ่งมาออกมาคู่กัน แรงตามตังนะ
ครับ
ตัวนี้รุ่นน้อง ตัวนี้รุ่นพี่ อยากจบคือ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที ย่อจาก Extreme
ครับเอ็กตีม
นะครับ สำหรับใครสงสัยตัวเลข จริงๆ แล้วตอนแรกเขาจะออกมาจะเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย
อ่าครับ
กับ เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที แต่ตอนเขาเปลี่ยนรุ่นกลางอากาศเป็น
อ่าเข้าใจครับ
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที กับ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติรู้ไหมครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่อรุ่น
ครับ เขาอยากเหมือนไอ้นี่
ค่ายเขียว
อ่าใช่ตั้งค่าค่ายเขียว
อ่า เออไอ้ทรงมีความรู้นะ
รู้ครับเพราะวันนั้นก็วันนั้นพี่เล่าให้ผมฟัง
โอเค
เขาผมจำอะไร
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อรุ่นกลางอากาศให้เป็นเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ใช่ครับ
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที เพื่อให้มันเหมือนค่ายเขียว ก็เหมือนกับ ไอ สาม กับ Ryzen สาม ไอ ห้า กับ Ryzen
Ryzen ห้า
ไอ เจ็ด กับ
Ryzen เจ็ด ไอ เก้า
Ryzen เก้า
นั่นไง
ยกตัวอย่างเป็นตัวง่ายๆ
ครับผม
ก็คือลูกค้าจะดูง่ายขึ้น
อ่ะใช่ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันตรงตัว อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ไปชนกับ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
แล้วก็ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ก็ไปชนกับ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไอ ที
ที ไอ
อาร์ ที ไอ
แต่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีของ เอ เอ็ม ดี ตลอดมาที่คุณจุอาจจะไม่รู้ เอ เอ็ม ดี ถูกกว่า NVIDIA เสมอ
อ่าใช่
ในความแรงที่มันเท่ากันนะ
เรื่องราคาผมรู้
เอาเรื่องราคา เอ เอ็ม ดี ดีกว่าเสมอ
ใช่ครับ
แต่เรื่องที่ เอ เอ็ม ดี แพ้เสมอก็คือเรื่องของ frame gen พวก multi อะไรพวกนี้ใช่แล้วก็เรื่องของ
เอ ไอ อ่าใช่ครับ
Ray Tracing
อ่าใช่
แต่รอบนี้เขาบอกว่า เอ เอ็ม ดี ทำมาดีทำมาดี
NVIDIA เลยธรรมดา
อืมอืม
ไม่ใช่
เอ เอ็ม ดี เนี่ยปรับปรุงเรื่องของ Ray Tracing มาเยอะ
ครับ
แล้วก็มีคำว่า เอฟ อาร์ สี่ มาเยอะ เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งที่ว่าซื้อวันนี้แรงวันหน้า
อ่าใช่ผมเห็นเขาลือกันมา
เพราะว่าวันนี้บางครั้งที่มันออกมาเนี่ยมันมีการอัปเดต driver มันจะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆก็มีบางเกมบวก สามสิบ เฟรมก็มีนะ
โอ้
เวอร์จริงอันนี้คือเรื่องจริง
มีเหตุมีเหตุแล้ว
ใช่
โอ้
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เต็มระบบอย่างที่เราเคยพูดไป เอ เอ็ม ดี ในวันนี้เรื่องของ driver ก็ไม่ได้น่าเกลียด
ครับ
เขียวก็มีปัญหาเรื่อง driver เหมือนกัน แต่ถ้าที่ผม
ครับ
test มาเราก็ไม่ได้เคยเจอการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี มีปัญหาเลยนะก็ปกติดี
อืมตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีปัญหาอะไรก็ปกติดีนะครับเรื่องของ driver driver ก็ปกติ เพื่อการเสียเวลาการเราดูสเปคกันก่อนเลยครับ
ได้ครับ
ทั้งคู่เนี่ยคุณจุกมันคือรหัสเดียวกันคือ
ครับ
Navi สี่สิบแปด พัฒนาบน อาร์ ดี เอ็น เอ สี่จุดศูนย์ เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน
Processing Size ห้า นาโนเมตรเหมือนกัน cache เท่ากันเลยนะ
ครับ
แอล สอง cache แปด เมก แอล สาม หกสิบสี่ เมกเท่ากันหมดเลย
อืม
ต่างกันที่ Shader Unit ทาง เก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะมี สี่ศูนย์เก้าหก แล้วก็ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยอยู่ที่ สามพัน ห้าสี่แปด
ครับ
ก็หมายความว่าในเมื่อชิปมันเป็น Navi สี่สิบแปด เหมือนกัน
ครับ
แสดงว่า เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT จะเป็นรุ่นเต็ม แต่ว่ารุ่นของ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยจะเป็นรุ่นปกติ คือรุ่นโดนตัดโดนตอนว่ากันเถอะอะ
อ่าธรรมดาใช่ครับ
ที่จริงแล้วมันคือชิปเดียวกัน
ครับ
ให้อารมณ์เหมือนกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti กับ สี่สิบ ปกติอย่างนั้นแหละ
อ่าเข้าใจครับ
นะครับ Ray Tracing ครับ น้อยลงเช่นเดียวกัน เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT มี หกสิบสี่ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ มี ห้าสิบหก Tensor Core หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็ตามราคาจะลดลงเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็โอ้ boost clock นี่ต่างกันเยอะ สองจุดเก้า สองจุดห้า
มากไหม
ก็ สี่ร้อยเมกะเฮิรตซ์ก็พอสมควรประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรมชุดเดียวกันเลยคุณจุกครับ
อืม ก็เยอะ ครับ
ความจุ สิบหก กิกเหมือนกัน จี ดี อาร์ หก เหมือนกัน ความเร็วแรมเท่ากัน สองร้อยห้าสิบหก บิตเหมือนกัน bandwidth เท่ากัน
ครับ
แสดงว่าแรมมันคือชุดเดียวกัน แต่ต่างกันที่ สาม core หลัก เอส พี Speed Processor เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับ
น้อยกว่า อาร์ ที น้อยกว่า Tensor น้อยกว่า ซึ่ง Tensor Core เนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญ เพราะปกติแล้ว เก้าพัน ซีรีส์หรือว่าการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เนี่ยไม่เคยมี Tensor Core
โอ้เพิ่งเพิ่มมา
ไม่เคยมี Tensor Core การกินไฟ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT กินไฟเยอะกว่าประมาณแปดสิบ วัตต์ก็เยอะไหมไม่รู้ แต่ถ้าผมผมไม่ซีเรียสนะครับ
ไม่ซีเรียสแล้ว
สามร้อยสี่ วัตต์กับ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ วันนี้แดงชนแดงที่ผมทดสอบไปเมื่อวันที่ หก มีนาคม ซี พี ยู จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ทรี ดี เหมือนเดิม Motherboard ครับ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี Gaming Plus ตัว Wi-Fi นะครับ Mainboard ชุดน้ำเป็น
ครับผม
Corsair Nautilus สามหกศูนย์ สาม ตอนนะครับ การ์ดจอเป็น เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติ แรมเป็น Corsair Vengeance อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ไฟว์ สามสิบสอง กิก หนึ่งพันห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ Storage หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Gold เคสเป็น Corsair Frame สี่พัน ดี Tempered Glass นั่นเองถ้าคุณเลือก เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติคุณจุกครับ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับแต่ถ้าคุณเลือก
โอ้
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT เนี่ย หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคาทั้งเครื่อง เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ถูกกว่า ห้าพันห้าร้อย แต่ว่าการ์ดที่ผมระบุเนี่ยมันเป็นตัว Aorus Elite ไง มันแพง ถ้าเป็นตัวเบาลงเนี่ยอาจจะถูกกว่านี้ ผมว่า diff กันประมาณ สามสี่ พัน ยกตัวอย่างเอาตีกลมๆประมาณ สามสี่ พัน
อ่ะก็แล้วแต่คนจะเลือก
กลมๆไป แล้วแต่คนจะเลือก สามสี่ พันแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเค ผลสรุปการ test เกม คือต้องบอกว่าแรงตามตังจริงๆครับ
แรงตามตัง
สมมติว่าเรา diff กัน สามสี่ พันเนี่ยคุณจุกครับเกมแรกครับ
ครับ
Cyberpunk เนี่ย ทู เค ปรับสุด Max Setting เปิด Path Tracing เป็น On ด้วย เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen เนี่ย เล่นได้ทั้งคู่ RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับผม
ทำไป แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม
อ่ะเล่นได้อยู่
อ่าเล่นได้แล้ว เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT แรงกว่า ร้อยกับ ร้อยยี่สิบห้า
ก็ประมาณยี่สิบกว่าเฟรม
ใช่ คือแยกออกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT แรงกว่า
แรงกว่าแน่นอน
ก็แค่นั้นเองนะครับ โฟร์ เค เนี่ยผมว่าไม่แนะนำทั้งคู่ มันไม่รอด เพราะว่าได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเฟรมใน
โอ้โห
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ตัว XT เนี่ยได้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เฟรม
ครับ
คือต่างกันมาสัก สิบ เฟรม
แต่ก็ฝืน
แต่ สิบ เฟรมแต่เหนื่อยทั้งคู่
ฝืนทั้งคู่
นะไม่แนะนำแต่ถ้าลองปิด
ถูกครับ
Ray Tracing ครับคุณจุกครับ เลือกเล่นได้ตามชอบ ผมมองว่ามันได้ทั้งคู่เว้ย
อ่ะใช่ครับ
โฟร์ เค ปรับสุดปิด Ray Tracing เปิด เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen ดูดิ มันดูมันลั่นดิ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย ร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมแต่
โอ้เยอะนะ
XT เยอะกว่า ร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม เยอะกว่าไหม
ก็ยี่สิบสามสิบเฟรม
ก็เยอะกว่าเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ถ้า ทู เค Max Setting ปิด Ray เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ เฟรม สูงมาก
อืม
ถ้าเป็น XT ล่ะ สองร้อยสามสิบถึงสามร้อย เฟรม ก็เหมือนเดิมครับยี่สิบ เฟรมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ครับ
แต่สูงทั้งคู่นะ
ส่งทั้งคู่เลย
โอเค นี่คือเกมแรกอย่าง Cyberpunk นั่นเองครับต่อไปเกมที่วัดพลังดิบและแดงทำได้ดีมาตลอด
ใช่ครับ
คืออาร์
อ่ะ
ดี ทู
เลเดส
คุณจุกเชื่อไหมครับ โฟร์ เค Ultra แม่งได้ทั้งคู่เลยนะ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติเนี่ย เก้าสิบสอง เฟรม ถ้าเป็นตัว XT เนี่ย หนึ่งร้อยสี่ เฟรม เห็นไหม
โอ้เล่นได้เหมือนกัน
มันก็แพงตามตังค์ปะวะ อันนี้จริง
แพง
ๆ นะ
แรงตามตัง
เออ แต่ถ้าเป็น ทู เค Ultra หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมกับ หนึ่งร้อย อยห้าสิบห้า เฟรมเห็นยัง แรงกว่าไม่แรงกว่าแยกออกหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ส่วนมากเนี่ยถ้าบอกตรงๆก็คือ เอ็กซ์ ที คนเลือกเยอะกว่า แต่เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
ใช่
ก็ไม่น่าเกลียด ต่อไปครับเกมที่กระแสแรง
โอ้ยเกมอะไรเนี่ย
นะครับ Monster Hunter Wilds ฮะ Monster Hunter Wilds เนี่ยผมมองว่าเล่นได้ทั้งคู่แต่ถ้าจะเหมาะสมจริงๆผมว่า
อ๋อ ครับ อะไรเนี่ยทั้งคู่
ทู เค น่าจะเหมาะสมสุด
ทู เค เหมาะสม
ทู เค Ultra Ray Tracing เป็น High เอ เอส อาร์ สี่ Quality Frame Gen แบบนี้โอ้โห สบายทั้งคู่ครับ
สบาย
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม
โอ้เล่นได้เลยอันนี้
เยอะแล้วแต่ถ้าเป็น
เยอะแล้ว
เอ็กซ์ ที ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เฟรม
อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
สูงกว่าเดิม
ก็เพราะว่าตามแรงตามตัง
ถ้าสมมุติว่า ทู เค Ultra Ray High Native เอ เอ บวก Frame Gen เนี่ยคุณจุกรู้ไหมว่า
ครับ
Native เอ เอ คืออะไร
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมย่อยให้ฟังนิดนึงโอเคคือปกติแล้วเนี่ย
อ่ะได้ครับ
เอฟ เอส อาร์ มันจะ render น้อยกว่าความเป็นจริง
อือฮึ
แล้วเติมเต็มโดย เอ ไออันนี้พี่เปาพูดถูกไหม
ครับ พูดถูกครับ
อ่าถูกรู้ใช่ไหมอันนี้ถูกรู้
ไม่รู้ครับ
โอเค สมมติว่า เอฟ เอส อาร์ Quality เนี่ย เอาง่ายๆ เอาแบบไวๆนะ
ครับ
เอฟ เอส อาร์ Quality
คือตัว เอ ไอ ของแดง เอฟ เอส อาร์
อ่าใช่มันคือ
อ่าใช่
Fidelity Super Resolution อ่า
อ่า
อันนี้ถือว่าให้ความรู้คนดูนะเพราะจุกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอธิบายเลยแล้วกันนะ
ครับ ครับผม
เอฟ เอส อาร์ กับ ดี แอล เอส เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกัน ดี แอล เอส ก็คือของ NVIDIA แต่เราพูด เอฟ เอสอาร์
อ่า
ก็พอ
อ่าใช่ครับ
เอฟ เอส อาร์ คือ Fidelity Super Resolution หมายความว่าถ้าเราเล่นเกมที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี
ครับ
สมมติเราเปิด เอฟ เอส อาร์ Quality เนี่ย เฟรมเพิ่มขึ้น แต่จุกรู้ไหมว่าเพิ่มขึ้นเพราะอะไร
เพราะเปิด เอ็ม เอส อาร์
อ่าเพราะ เอฟ เอส อาร์ เอฟ เอส อาร์ เนี่ยคือ เอ ไอ ที่เข้ามาเติมเต็ม ทำไมเฟรมมันถึงขึ้น ก็เพราะว่ามัน
อ่ะเพราะอะไร
render น้อยลง ถ้าสมมติว่ามันออกมัน output ออกไปที่ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ
ครับ อืม
ถ้าพลังดิบอ่ะ มันคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณแปดสิบ เท่ากัน output คือ Full เอช ดี ก็คือออกไปเนี่ย
ครับ
Full เอช ดี
ครับ
แต่ render จริงๆ มันก็ต้อง render ที่ Full เอช ดี
อ่าใช่
นั่นคือพลังดิบ ถูกไหม
เข้าใจ
render เท่าไหร่ออกเท่านั้น ต่อมาเนี่ย ถ้าเป็น เอฟ เอส อาร์ Fidelity Super Resolution สมมติว่าถ้าเราเปิด เอฟ เอส อาร์ Quality เนี่ย มันจะ render ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย ถูกไหม
ถูก
แต่ถ้าภาพโชว์ออกมาแค่นั้นมันจะเละ
และภาพไม่สวย
อ่าใช่ มันก็เลยถึงมี
อ่ะ
เอ ไอ เข้ามาเติม
อ๋อเอ
คือมัน render ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อยแต่มัน output ที่
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ
อืม
แล้วแสดงว่าส่วนที่มันขาดหายไปอะจาก หนึ่งพันหกร้อย กลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย คือ สามร้อย จุด
ครับ
กับ เก้าร้อย กลายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดที่มันหายไป
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านั้น เอ เอฟ เอส อาร์ จะเข้ามาช่วย
โอ้
เป็นการเดาให้มันถูกเฟรม
อ๋อเข้าใจครับ
เข้าใจไหม แต่โดยหลักการพื้นฐานแล้ว เอ เอฟ เอส อาร์ จะภาพไม่สวยเท่าพลังดิบ
อืม
งงไหม
ไม่งง
นั่นแหละ แต่ถ้าเราเปิด เอ เอฟ เอส อาร์ Balance อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลดความละเอียดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เฟรมมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น คือที่เฟรมมันสูงขึ้น มันไม่ใช่ เอ ไอ มันไม่ช่วยอะไรเลยมันแค่ render ให้มันต่ำลง
Render
พูดง่ายคือ โฟร์ เค เฟรมเท่าไหร่ Full เอช ดี เฟรมมากกว่าง่ายๆถูกป่ะถูกป่ะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจถูกครับ
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ภาพจะดูสวยไปเลยเพราะว่ามันมี เอ ไอ เข้ามาช่วย
ครับ
แค่นั้นเองคำว่า native เอ เอ ย้อนกลับไปก่อนที่คำว่า native เอ เอ ครับ native เอ
ครับ
เอ คือการที่ไม่ใช่ เอ เอฟ เอส อาร์แต่
พลังดิบล้วนๆ
พลังดิบล้วนๆแต่จะเอาพลัง
ครับผม
เอ ไอ อ่ะมาลบรอยหยักของพลังดิบอีกภาพจะสวยกว่าพลังดิบ
อืม อ๋อ
คือปกติ เอ เอฟ เอส อาร์ หรือว่า เอ ไอ จะช่วยมาเติม แต่ครั้งนี้มัน
อ่าใช่
render เต็มอยู่แล้ว
อ่าเข้าใจ
render เท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าเอา เอ ไอ อ่ะมาลบรอยหยักของสมองมึงอะแหละ ไม่ใช่นะ แต่ลบรอยหยักของภาพนะครับ
<laughs> ใช่ของ ของภาพ
ทำให้มันคุ้มกว่าเดิมแต่สิ่งนั้นนะเขาเรียกว่า native เอ เอ
อ่าใช่ครับ
แต่ข้อเสียคือ มันจะกินพลังการ์ดจอมากคือ frame rate มันจะลดลงมากกว่าพลังดิบอีก
งานเยอะ อืมเข้าใจครับเข้าใจ
ถูกต้องไหมเพราะว่า เอ ไอ มันช่วยลด frame rate ไง
มันก็จะมีพลังงานที่เพิ่มขึ้นมา
ถูกต้องเพราะว่ามันมันภาพมันสวยขึ้นอะ
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย Native เอ เอ มันคือสุดแล้ว
ครับ
คราวนี้เนี่ยพอเราเปิด frame gen ปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยผมว่าน่าจะโอเคสุดนะ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยจะได้ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เฟรม
โอเซนเชีย
นะครับแล้วก็ เก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม
อันนี้คิวไปใหญ่
แรงกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พูด
ใช่ครับ
frame gen ให้ฟังแป๊บหนึ่งก็ได้
อ่าได้ครับ
เฟรมหนึ่งถ้าเปิด เอฟ เอส อาร์ ปกติ หนึ่ง เฟรม output ที่เท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันแปดสิบ แต่ถ้าเราเปิด เอฟ เอส อาร์ Quality เนี่ยมันจะ render ที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย หนึ่งเฟรมนะ
ครับเข้าใจ
แล้วก็เติมเต็มตัว เอ ไอ แต่ข้อ frame gen เนี่ยมันคือ frame generation คือแม่งแทรกมาทั้งเฟรมเลยงงไหม
ไม่งงครับ ก็แทรกมาแทน เอ ไอ
ทั้งเฟรม
อ่า เข้าใจ
ดังนั้นเนี่ยเฟรมมันจะพุ่งกระจุย
ครับ แรงกว่าเดิม
แรงกว่าเดิมแต่ก็มีโอกาสที่จะวุ้นกว่าเดิม
อืม
Input lag เยอะกว่าเดิม
อ๋อ อ่า เข้าใจ
ดังนั้นเนี่ย frame gen เนี่ยสมมุติว่าพี่เปาอยู่ตรงนี้แล้วพี่เปาอยู่ตรงนี้
ครับ
พี่เปาจะเดินมาตรงนี้ เอ ไอ จะเดาเฟรมกลาง
อืมเข้าเข้าใจ
ว่าเฟรมกลางควรจะเป็นยังไงแล้วก็วิเคราะห์เฟรมก่อนหน้าและเฟรมถัดไปแล้วก็แทรกเข้ามาตรงกลางแต่พวกนี้คือเป็นเฟรมที่มันเติมเต็มอ่ะโดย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 เรียกว่า
อ่าเข้าใจละ อ่าครับผม
frame gen นั่นเอง
อ่า ใช่ครับ
นะครับถ้ามันติด frame gen อะ
โหดกว่าเดิม
เฟรมเดียวพุ่งออกไปสามเฟรม อ่าเออเออแต่ถ้าเป็น
อ๋อ ครับผมเข้าใจเข้าใจ
ทู เค Ultra Ray Tracing ที่เป็น High ปิด frame gen เลยเลือก Native เอ ไอ อีกอันนี้คือภาพโหดมากนะ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที รอด หกสิบถึงแปดสิบเฟรมแต่
อ่าเล่นได้อยู่
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยเริ่มมีอาการใจ
มันเริ่มมีอาการ
ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เฟรมครับอันนี้
ครับครับผม
นะครับ Forza Horizon ห้าเนี่ยเอาตรงๆแล้วเนี่ยว่าเรียนไหนก็เล่นได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับโอเค
ทู เค Full เอช ดี โฟร์ เค ได้หมด
ใช่ถ้าเป็น Full เอช ดี Extreme เนี่ย เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที แรงกว่าอยู่แล้ว สองร้อยสามสิบเจ็ด กับ สองร้อยเจ็ด เฟรม
โอ้สบายเลย
ถ้าเป็น ทู เค สองร้อยสอง กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง สบายคู่
สบายคู่
โฟร์ เค เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เฟรม
โอ้ไปด้วยกันได้
สบายดังนั้นเนี่ย Forza Horizon ห้าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ไม่คิดอะไรเยอะ
ทั้งสองตัวนี้เล่นได้ทั้งสองสบายแล้ว
เล่นได้ทั้งสอง ใช่ครับ
ผมรับประกันว่าคุณหาความแตกต่างไม่เจอด้วย
โอ้มองไม่ออกแน่นอนถ้าต่างแค่ยี่สิบเฟรม
ใช่และ ใช่สรุปง่ายๆคือวันนี้คือ
ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ก็แรงกว่า เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็นเรื่องปกติ
ใช่ ปกติแน่นอน
ด้วยสเปคทุกอย่างมันชนะหมดอะไรชนะหมด
ชิปชิปเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้คือ Extreme
ใช่ ไม่ถูก ชิปเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้คือ Extreme และ
Extreme
มันเขาเรียกว่าชิปเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ไม่ถูกตอนดีกว่า
ไม่ถูกตอนก็คือไม่ไม่โดนกัก
ไม่ถูกตัด ไม่โดนกัดแต่ว่าผมเดาว่านี่เป็นทิศทางที่ดีของค่ายแดงที่ปรับตัวขึ้นมาสังเกตดูว่าผมเองก็ประกอบ
ใช่
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
โอ้
เยอะขึ้น
ตื่นตระหนกเลยนะ ค่ายแดง
รอบนี้เป็นคนเล่นเกมเขาว่าไงหุ้ยแรง
พอโผล่ตัว เก้าสิบ ซีรีส์มานี่คือ
เก้าพันซีรีส์
เข้าหูมาเลย
เก้าพันซีรีส์
อ่าใช่เก้าพันซีรีส์
แรง
แรง
เออ
คนหันไปเยอะมากเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นที่ดีของค่ายแดงแล้วกันนะดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ค่ายแดงด้วยถึงแม้สู้
ใช่ครับ ครับ
NVIDIA ไม่ได้ผมมองว่าแค่นี้ดีมากแล้วเมื่อเทียบกับ เก้าพัน ซีรีส์กับ เจ็ดพัน ซีรีส์ผมมองว่าเชื่อไหม เก้าศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ที แม่งตบ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที ได้ถือว่าโหดมากนะครับอืมดังนั้นเนี่ยเลือกตัวไหนก็แล้วแต่ผมว่าตามงบแรงตามเงินจริงๆ
โหดมาก แล้วแต่ ตามเงินตามมือ
นะครับ แต่ไม่ว่าจะเลือก เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที หรือว่าจะเลือก เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นั้น
อืม
ก็มีจำหน่าย
มีจำหน่ายที่ I have หมด
ใช่
I have มีหมด
แต่ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับตามรางวัลนี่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 เราได้รางวัลมานะขายการ์ดจอ
ใช่ เอ้า ชื่อเด็
เอ เอ็ม ดี เยอะสุดเนี่ยคุณจูครับอืม
อ่าใช่ ประกอบเครื่องก็ เอ เอ็ม ดี เยอะสุด
ดังนั้นเนี่ยมั่นใจเถอะไม่มั่นใจด้วยความรู้นะมั่นใจด้วยยอดขายที่ขายการ์ดจอ
อืม
เอ เอ็ม ดี เยอะที่สุดในประเทศไทยมันก็คือ
ใช่ครับ
iHAVECPU นี่แหละ
ใช่ครับ
ดังนั้นไม่เชื่อ iHAVE จะเชื่อใครวะก็ขายเยอะสุดว่าคุณจุก
ถูกมีรางวัลการันตีเชื่อใครอ่ะ
ฮะ ใช่ ใช่ก็ตามนั่นแหละครับ
อันดับหนึ่งอยู่นี่ อ่าครับผม
ขายการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เยอะสุดในประเทศไทยและกำลังรีวิวการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ก็รู้เรื่องแล้วผล test ก็คือ test เอง
test เองหมดเลย
แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ